ฮัลโหล Connoisseur รุ่นที่ สี่ ปีนี้นะคะ ก็จะเราจะทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยสาม week สามอาทิตย์ด้วยกันค่ะ ครั้งนี้เป็นอาทิตย์แรกนะคะที่ทางฮัลโหลเนี่ยร่วมกับ BDMS Wellness Clinic นะคะ ซึ่งก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะคะโมก็ดีใจมากที่ได้มา เพราะว่าได้เรียนรู้แบบเกี่ยวกับสุขภาพตัวเอง เกี่ยวกับการทานอาหาร การดูแลตัวเอง วันนี้ก็ได้ไปชั่ง ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะ ชั่ง mass ชั่ง muscle mass ชั่งน้ำในร่างกายได้รู้เลยว่าตรงไหนเราต้องเพิ่มอะไร เราต้องลดอะไร แล้วเราต้องทานอาหารยังไง ต้องเพิ่มอะไรโมก็เป็นประโยชน์มาก แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมุกเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้ว เล่นกีฬากันทุกวันอยู่แล้ว ดีพอเพียงหรือยังหรือกีฬาที่มุกเล่นเนี่ยเหมาะกับมุกที่สุดหรือยัง ดีใจมากๆ แล้วก็เป็นประโยชน์มากค่ะวันนี้ก่อนนี้จะพูดว่า health is wealth จริงๆเป็นสิ่งสำคัญกว่านั้นอีกสำหรับมุกเนี่ย luxury เนี่ยคือ health กับเวลา ซึ่งหายากมากที่สุดละสำหรับคนเราในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เวลากับตัวเอง การดูแลตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสุดค่ะ
ที่วันนี้นะครับทาง BDMS Wellness Clinic นะครับได้มาร่วมงานนะกับ Hello นะครับโดยเฉพาะในหลักสูตร Hello Connoisseur Club เนี่ยก็มีความยินดีนะครับมีความยินดี และหัวข้อในวันนี้เองเนี่ยที่ทาง BDMS Wellness Clinic เนี่ยอยากจะหยิบยื่นนะครับคอนเซปต์หรือว่าหลักคิดนะครับอีกหนึ่งอันเนี่ยในปีนี้ร่วมกับ Hello เนี่ยก็คือภายใต้คอนเซปต์ Health is the new wealth นะครับเนื่องจากทาง Hello เนี่ยก็จะเชี่ยวชาญนะในเรื่องของความ Luxury นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่มีความสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับปีนี้ครับหมอและทีมงานเนี่ยก็อยากจะมายกนะครับหนึ่งเรื่องขึ้นมาให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันรณรงค์นะครับว่าสุขภาพเนี่ยคือสมบัติที่สำคัญที่สุดนะครับ
ได้เยอะมากค่ะ ได้แบบว่าในในเรื่องของการที่ว่าการที่เราจะดูแลเรื่องของตัวตัวสุขภาพอะนะคะ เพราะว่าตามปกติก็จะเป็นจะเป็นคนแบบว่าใช้ชีวิตแบบว่าจะเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราจะทำงานเยอะอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะปาร์ตี้หนักอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอนน้อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งสิ่งที่ว่าทำเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่ว่ามันเราอาจจะต้องปรับอะค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้จากทางคุณหมอไปเยอะมากค่ะ
คุณหมอให้ความรู้ดีมาก แล้วก็น่ารักทุกคนเลย ก็คือถามอะไรก็ตอบได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย คือแนะนำในสิ่งที่จำเป็นต่อเรา คือคุณหมอจะดูจากการตรวจของเราว่าเราต้องตรวจอะไรเพิ่มเติม หรือมีอะไรที่จะต้องดูแลเพิ่มเติมคือดีมากๆค่ะ Wellness ที่ดูแลสุขภาพครบวงจรตั้งแต่หัวจรดเท้า ดูแลไปถึงยีน ดี เอ็น เอ คือ ก็ได้หัวข้อหลาย ๆ อย่างที่บางทีเราไปตรวจสุขภาพปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าอ่ะจริง ๆ แล้วมันมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรที่เราจะต้องควรที่จะต้องลองตรวจลองดูลองระวังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงก็ได้ศึกษาคอร์สที่ทางเพื่อนส่งมาให้นะคะแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์มากแล้วก็เหมาะกับการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะจริงๆแล้วก็แบบก็ดีนะคะคือแบบว่าไม่ค่อยได้แบบว่าตอนแรกๆอาจจะมีเกรงๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอสักพักหนึ่งเริ่มได้คุยกันเริ่มได้แบบพูดจากันแชร์ประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยก็ทุกคนก็น่ารักมากค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hello Connoisseur Club
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hello Connoisseur Season โฟร์ ค่ะ